เพิ่นเฮ็ดทางโค้ง เฮ็ดได้จังไป
ไปได้บ่ได้มีไผเป็นหยังบ่
บ่พอรถนี่แหละ
อ๋อถ้ารถนี่บ่ใครอยู่จากคันนั้นคันว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ
แม่ เม็ดนี่ละ
เป็นไรน่ะบ่จิต
เอา ความเสียใจนี่แหละ
คุยกันคุยกันเนาะ
คุยกันแหละ
นี่นายมาพอดีเลย
ก็บ่ได้ใช้อารมณ์ดอก บ่ได้ใช้อารมณ์หยังดอกแต่
อืม โอ้มันเป็นแบบว่าทางโค้งอันนี้เนาะ
กวนโค้ง
เราไปไกล
ฮะ
เราไปไกลอีหลีหว่า คันไปจอดนี่ก็มันก็จอดได้
จักคันเสี่ยวกันนั่นก็แม่นบ่
ไปเลย
คันนั้นก็แม่นบ่
ฮะ คันเดียวนี่แหละกับอันน่ะของ
เป็นไอ้เอาทางแดงก็ทางแดง
อ๋อสีกไปเลยเนาะ
เออเด็กน้อยขึ้นไปนานแล้วจะหอทางแป้งแล้วเด้นี่นะ
แต่ว่าเจ้าอยู่ในเหตุการณ์บ่
แม่น
มันเป็นอะไรก่อ
เอารถคันนี้แล่นมาธรรมดาค่อยๆค่อยๆแล้วค่อยแล้วมาแต่ซิโนมาหา
โดย โดยโดย
ในรถคันได้แซงคันนั้น
กับลูก อันนี้S100นะกขนะ3014นะ ถ้าแม่นเฮาบ่เสียวเสียหลักมาลายนะ ถ้าแม่นเราตำเฮาตกตะคองตายกับลูกเฮา
อื
รถคันได้แซงคันนั้น
ม
S100นะแท้
ไม่ใช่เจ้าของละ
เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดงใช่ สีแดง
แซงก็แซงบ่วิดบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ ในรถเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่จิตโทรมาด่วนพี่น้องเอ้ย ว่า ข่าวบ่ดีปานใดโอ้ยขนลุกแล้วบาดนี้ จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะโทรมาว่าเกิดอุบัติเหตุว่าซั่น อ้าวยังบ่ได้ถามหยังหลายซ้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ยคือได้ข่าวบ่ดีแล้วบาดนี้ บ่แสนกำลังสิเดินทางออกเมื่อว่าสิไปบ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่ารถชนว่าซั่นนะจักชนแบบใดยังบ่รู้สาเหตุเนาะเพิ่นบอกว่าให้มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนว่าซั่นนะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นให้มาพี่ก่อนว่าซั่นเพิ่นให้ไปหาเพิ่นก่อนอยู่ทางเข้าบ้านดงดอกไม้แถวบ้านนั้น ไปงานดอกมื้อนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่แสนสิเดินทางไปเนาะไป ติดตามเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดเนาะมีคนเป็นหยังบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ยเอาตก กำลังว่าสิเดินทางไปหาแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิไปจ่ายเงินค่า บานประตูเพิ่นนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นจังซี่ละบาดนี้บ่จิตพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางไปเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านดงนาคำทางเข้าบ้านท่าหิงหังนี่แหละพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางไปเป็นจังไดก็ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปๆเดี๋ยวว่าฉันสิพาไป ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากเขารถปิดกล้องก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางบ่แสนมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โต พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เกินเฮ็ดทางโค้ง เฮ็ดได้จังไป
ไปได้บ่ได้มีไผเป็นหยังบ่
บ่พอรถนี่ล่ะ
อ๋อถ้ารถนี่บ่ใครอยู่จากคันนั้นคันว่าคนบ่เป็นหยังเนาะ
มิด
เป็นไรเนี่ยบ่จิต
ความเสียใจนี่แหละ
คุยกันเนาะ
คุยกัน
นายมาพอดีเลย
บ่ได้ใส่อารมณ์หรอก บ่ได้ใส่อารมณ์หรอก
โอ้มันเป็นแบบว่าทางโค้งนี่เนาะ
เราไปไกล
ฮะ
เราไปไกลดีกว่า มันเป็นแล้วก็
จักคันเสียวกันนั่นก็แม่นบ่
ไปเลย
คันนั้นก็แม่นบ่
คันเดียวนี่ครับ ของนี่
สีกไปเลยเนาะ
เด็กน้อยขึ้นไปนานแล้วจะหอทางแป้งแล้วเด้นี่นะ
แต่ว่า ไม่ใช่ว่าตาบ่แตกเนาะ มีแต่กระจังหน้าเนาะ
คอยบังคับคอยแน่
ลูกขึ้นเบื้องรถ
บ่ได้ขับไวได้ค่อยขับมา
บอกผัวอยู่บอกว่ายิดอยู่ขับคอยนะเฮ้ยรถเพิ่นแซงทางโค้งเด้ รถเพิ่นแบบ
เฮ้ยเฮาก็ขับเล่น ที่เฮาสิได้นี่บ่ได้ไปหยัง
อันนี้อยู่ทางเขาเองมันบ่
เพิ่นแซงเพิ่นแซงทางโค้งบัดนี้รถมันรถมาบัดนี้
บ่บิดเนาะ
เพิ่น
ใช่อันเจ้าน่ะมาแต่พุ่นเนาะ
มาแต่พุ่นเราก็มาพุ่นคือกัน
เพิ่นก็มาแต่พุ่น
บ่เพิ่นก็มาทางกัน
มาทางตามหลังกันมา
แม่นแต่ว่าเรา
ได้ก้นกันมา
เราบัดแซงแบบ เขาบ่เราบัดน่าจะมีรถข้างหน้าแล้ววะ
ใช่
น้องเพิ่นไล่ตาม
แต่ที่ระหว่างเฮาจอดอยู่ บ่แทนที่
เพิ่นไปเลยบ่
ไปเลย
ตามไปเลย ตามมันเสียวกันบ่หรือว่าจังได
เสียวหั่นแหละแบบเสียวแล้วแซงบ่วิด
แซงเบียด
แซงบ่วิดแทงมันเบียดเพราะว่า
แซงบ่วิดเพราะมันขับรถจากทางหน้ามันขับรถจากทางหน้าก็เลยแซงบ่วิดนะ
เด้รถจักรเฮาสีขาวนะเฮามาแต่หับลูกเฮา
เพิ่นก็ล่มบ่
บ่
รถจักร
เกือบได้แล้วกัน
โอ้ยตายครับกูตายเอาว่ะ
คน เดี๋ยวไปถามทางอ้ายเพิ่นก่อน
เอารถเองมาจี้มาใส่
แต่เจ้าอยู่ในเหตุการณ์บ่
แม่น
มันเป็นอะไรก่อน
เอารถคันนี้แล่นมาธรรมดาค่อยๆค่อยๆแล้วค่อยแล้วมาแต่ซิโนมาหาลูก
โดย
คันได้แซงคันนั้น
อันนี้เอ็นร้อยนะ
แม่นั่น
ขอนะ 3014 นะ ถ้าแม่นเฮาบ่เสียวเสียหลักมาหลายนะ คันแม่นเราตำเฮาเฮาตกตะคองตายกับลูกเฮา
รถคันใดแซงคันนั้น
เอ็นร้อยนะแค่
ไม่ใช่เจ้าของ
เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดง แดง
แซงก็แซงบ่วิดบัดนี้เนาะ
คำว่าง่ายๆ มันบ่ง่ายๆก็มีแต่ไปห้านบุญมี บุญมีอะไร แต่ไปแล้วเข้าไปหันแล้วเขาไล่เท่าไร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 แล้วก็ว่ากันทำมาผิดชอบกันความหมาย
ต้องได้เอาตีนนั้นออกก่อนนะว่าจิต ต้องได้ตีนมันนี่แล้วว่ะ
บ่ มันน่ะเว้าง่ายอยู่แต่ว่าต้องเฮ็ดบทบันทึกก่อน
เออก็ใช้บ้านและบ้านขึ้นกับบ้านเฮานี่
ขึ้นกับบ้านก็ต้องเพราะว่าเว้าง่ายแต่ว่าบาดปฏิบัติมันบ่คือคิดได้ ต้องเฮ็ดบทบันทึกก่อน
เฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ด
เฮ็ดต้องได้เฮ็ด เพราะว่าเฮาเคยเห็นผ่านมาแล้ว
หาพ่อบ้านนั้นหาพ่อบ้านเขามาเฮ็ดเอา
เฮ็ดบทบันทึกและเช่นกัน
แล้วก็เข้าไปหา
เพราะว่าให้มันมีหลักฐานและลายลักษณ์อักษร
ท่านรีโวมาใช่ว่า
เพิ่นมาแต่เฮ็ดยูทูบเบอร์
รถนี่มาแต่พุ่นแหละ
นาโพ
รถหุ่นอันเอ็ดลอยนะ
ร้อยเลยมาแต่พุ่น
มาแต่ทางเดียวกัน
แซงกันนะ
แซงกันขึ้นมา
เอ็ดลอยแหละแซง โอ้แซงระเบียดป่ะเนี่ยแซงไกลนะ
เพิ่นมาชนผมลงรถเพิ่น
ยังรถเราบ่ได้เสียหายหยัง
บ่
บ่สิไปเบิ่งก็เฮ็ดจังได๋เจ้าปอบเจ้าตั้ม
ไปเบิ่งแม่รถข่อย
อ๋อ
เบิ่งก็บ่ได้บ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเบิ่งบ่
เพราะว่าทั้งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นมาตามเฮาเนาะ เพิ่นแซงเฮาตาม เพราะว่าเพิ่นมาตามเฮาเนาะ
เรานี่อันตราย
เพราะว่าทั้งอ้ายเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยเห็นกับตาเลยเนาะ
เรานี่เด้
โอ้คันชนข่อยข่อยตายกับลูกข่อย
ตกคลองเลย
ตกคลองแล้วเราพบเลยข้าหัวข่อยสิเอามาแต่ไส
โอ้ไปเพิ่นตามแรก
ถามอยู่นั่นคือ
ตามแรกอันนี้เพิ่นไปเลยบ่เพิ่นไปเลยเห็นบ่
ไปเลย
โอ้มันสุยหน่อยสุยกันไปอันนี้เนาะ
ตัวนี้แล้วเกาะนี่ตั้ง
อ๋อตัวนี้
เราก็ที่เกี่ยวหยังของแนวว่าหมู่บ่ได้ตามเราเราตามหมู่
แค่ชนเดี๋ยวนี้ก็ยังพิษแม่ล่ะ
บ่ว่าเพิ่นนั้น
จนได้ไปไล่
ย่างมันนะจนย่างระเบิดนั่นมันตัวนั้นมันเกาะก็ว่าแห้งก็ได้ก็
ก็บ่ฮู้นำเจ้าแหละถามรถเจ้าเบิ่ง
โธ มันต้องมีมันต้องมีตัวไหนก็เกาะนี่ เออเล็กมันเป็นเล็กเลย
เชื่อมกันให้แน่เนาะ
เออ
ว่าคำนั้นละพวกมันยังเว้นยังเว้นนี่โทรหาสร้างเข้ามา
โดย
บ่โทษนะฮะในบ้านเฮ็ดบทบันทึก
เออเอาบ้านเอามา
ให้เพิ่นมาเฮ็ดบทบันทึกเนาะ
เอาบ้านเนาหัวก็ได้เอาบ้าน
เพราะเฮาบ่จักได้เฮาสิให้ไปติดต่อ
บ้านนี้เนาะนี่เป็นบ้านหยัง
ให้ทาง
ผู้เพิ่นฮู้แหล้วเนาะ
คุณเบิ่ง
เออไผก็ได้แต่ว่าเป็นในบ้านมาเฮ็ดบทไว้นะ
เพิ่นเฮ็ดบทบันทึกกันเฮ็ดบทบันทึกกันแล้วก็เล่นก็ไปหานบุญมีอะไรหั่นเด้อ มีอะไรแนะนำบุญมีอะไรหั่นแล้วก็ให้เขามาเบิ่งให้เด้อ
โดย หันบุญมีอะไรเนาะ โอ้ให้เพิ่นมาเบิ่งคำนวณเบิ่งเนาะ ตกใจเบิดข่อยคิดว่าผู้ใดเป็นหยังว่าข่อยจูบ
ข่อยเข้ามาอยู่ก็ตกใจเลย ง่าย
คนบ่ได้เป็น
โอ้ยังดีว่าบ่มีไผนึกว่าชนกันแบบจังๆเลยนี่นะ
บ่มีเวลาปลอบใจเมีย
แบบว่ามีแต่แบบเสียวกันไปเนาะ โอ้ตกใจนำพี่น้องเอ้ย
แม่ควรที่ว่า ถ้าว่าเป็นนั่นเป็นนี่
จะมาให้กันจักคนนี่
เด็กน้อยนำแน่
ฮะ
แล้วว่าได้สิเข้าไป
บ่อันเจ้าน่ะ เจ้าน่ะมา
นี่เด้อ
มาสองคนบ่
เมียเด้อ
อ๋อ
ไม่ใช่เจ็บบ่มีเจ็บ
บ่ได้มีผู้เจ็บ
บ่ได้เจ็บจากคน
แต่ว่าคนเจ็บก็โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ตายแล้วบ่
อืม
พอกัน
นี่แต่ว่าบ่มีไผเจ็บ มีแต่เฮาเคลียร์กันเรื่องรถนี้บัดนี้เนาะให้สร้างเพิ่นมาเบิ่ง
เว้าง่ายเฮาก็บ่ได้
มันบ่ได้ลงทาง
ก็เพิ่นรับผิดชอบให้ก็เฮาก็บ่
มันละพาไปล้านอยู่หมอ ล้านสิออกหมอมื้อนี้นะ ไปมาแล่นมา
อันแต่ทั้งพอ
ชีวิต บัดนี้เพิ่นรถจักรจอเข้ามาบัดนี้เลยเบนเข้ามาแฮงมันจะคอตัวนี้นะ
อันนั้นรถจักรเจ้าก็จักรรถจักร
สิอยู่จักรว่ายันตามรถจักร
หางรถจักร
สิอยู่จักรว่ายันตามรถจักรก็เลยอยู่กลางเลยบัดนี้
บ่มีรถจักรแล้วตัวนี้ก็คิดว่าเส้นชีวิต มันใกล้มาแล้วเด้
บัดนี้อยู่กลางบัดนี้ <laughs> อยู่กลาง โอ้ยหนาวแท้บัดนี้
บ่ก็เล่นไหวเด้
ชุดมาแต่ก้นพุ่นโอ้ย เวปีนแล้วบ่รถบัด
เฮาก็มาในอยู่ในเลนอยู่บ่ได้ว่าหยัง โอ้โตต่างรถก็อันนั้น
หลายเติบ
แต่บ่ยาก
ยางก็แตกเลยเนาะ
แซงกับบูวิดบ่
รถได้
รถมาเลยบ่จิตรถมารถมา
รถบ้านไหน บ่จะได้ต้องเลยคันละปีเลยไปอ่ะ
เนาะบ่ยิงเด้อ
เอาไม่ตา อันนั้นก็เลยไปหาสร้างกันมาแก้ไปเนาะไปหาเนาะ
เออหา
แม่นๆประมาณนั้นก็
โทรหาบ่ต้าอยู่หาเพิ่น
เขาแล่นไปเลย
เฮาโทรแล้วบ่เพิ่น
บอกแล้วโทรบอกแล้ว
บอกเขาเจ้าแล่นไปเลยบ่ผู้ต่ำ
เด้นี่
เด้นี่ เด้คันน่ะ
อีกร้อยเด้
เป็นร้อยบ่
เอ้าคือบ่เป็นอย่างไร
อ๋อก็มันต่ำกันเนาะมันห้ากันเนาะ
มันหาเนาะมันหา
มันห้ากันโอ้ก็ต่ำกันซะโจ้ มันก็บ่อยู่แล้วซ้ำนี่นะ
มันก็เพมันช่องแล้วแหละ
เออเพมันซ่องแล้วเลย
รถเจ้าบ่ได้
บ่จะมาจากทางคุณบ่
ข้อยก็มา
รถเจ้าบ่ได้
ไป
ลูนบ่
แซงบ่ได้นี่
แซงบ่วิด
โอ้
แซงบ่วิดกัน
มันมีทางหน้ามันมีรถทางหน้า
แซง ว่าสิดีทางนี้บัดอย่าชนทางนี้
เออ
มาพี่ก็บ่มีทางนี้
คันเอาใส่รถจักรแฮง
โอ้ยแฮงแล้ว
แล้วเราก็บ่อยู่แล้วว่าคันว่ากัน
โอ้เกาะสละท้ายมันเกาะจึงออกกันเลย เนี่ยก็คุ้มยางๆอ่ะคุ้มยางๆ
เออย่าง
เพราะว่ารถแก้น้ำนี่เขาเกาะนะรถดีที่หนึ่งเขาเกาะใครจะมันเป็นเล็กรถอีซูซุรุ่นเก่า เอาพลังออก ปาดเอาเลย
พักเบิดบ่หลายดอกอันนี้
นี่เฮาก็เปลี่ยนได้กระจางหน้ามันนี่นี่เพอมันเกาะเด้เกาะมันมีแล้วเกาะตัวนี้แบบหลุดออกเลยบัด
อันนี้บ่คันว่าอยากระเบิดหลายแปลงออกก็ได้เขาตากเอา
สอบมาบ่
ได้ดอกมัน
ได้คือเขาย้ายพวงไอ้
นี่ได้พี่ได้
แม่นเขาคือเขาย้ายพวงแล้วเขาก็โป้ โป้แล้วเขาก็พ่นสีเขาไปเฮ็ดมาแล้วนะรถเก่งนะ
มันบ่ได้นี่มันซื้อใหม่
บ่เขามีอย่างก็เขารถเล็กเล็กเป็นป้องเป็นป้องเขาตากเอา
ตากอยู่ในก่อนบ่
บ่ย้ายพวงก็คือกันย้ายตะโลอ่ะ คันว่าเฮ็ดแบบประหยัดงบ เนาะ อันนี้มีจะหาอยากใส่ขี้ห้างเหรอ
เนาะ บ่ได้ไปหาหานเข้ามาเวียนเนาะเพื่อเฮ็ดงานแล้วก็ไปเลย บ่ได้บ่มีเบอร์หานบ่เดี๋ยวบ่ได้บ่เบอร์หานครับ
ฮะเบอร์ห้านบ่ เบอร์ห้านนี่
กับคันใด กับรถจักรคน
นี่รถ คนใดเด้
เอาคนบ่เป็นหยังล่ะให้นี่เรา ค่อยๆว่ากันนั่นนี่ น้องตาเจ็บท้อง
ตีนจนแตกเนาะ
เวลาวัน รถคันนี้ก็มุ่น ข้างหน้า เนาะ
ดีแต่ว่าคนบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่เป็นหยังเฮาก็ดีใจแล้ว ตกใจเบิดตอนแรกบ่คิดเพิ่นโทรหาอยู่มัน
ชัดเนาะ มามันรถหลายบาทแล่นไว้บ่ได้
ชันแล้วก็จน
ไม่ได้เจ็บหยังวะ
ขานี่อ่อน โอ้ย
ตามรถจักรบ่
รถใหญ่เที่ยว
เฮ้ยรถใหญ่
นี่คัน
คันสีขาว
เป็นยังไงอะไร
มันเกาะกันนะว่าเลยกะ อันนี้มันยังใช่
เรียงมัน
ขึ้นไว้ในรถนั่นแหละทำมาเพื่อนในรถ
โอ้ยางแตกเลย
ขึ้นไปท้ายรถเนาะ อาจจะมีอีหยังจักอย่างอยู่ตัวนี้
บ่ว่าแก้มเพิ่นบ่หรือว่าได้น่ะมันคือเป็น
เฮ้ข้างเบิ่งนั่นเด้ ข้างเบิ่งนั่นฮะ
คนละข้างบ่เลย
ข้างนั้นเด้อข้างนั้น
เนาะ
โดย
อะไรไหน ทางนี้ว่าไหน
เฮ็ดบทบันทึกไว้อะนะ
เจ็บบ่มีคนเจ็บบ่
บ่มีคนเจ็บ
เคลียร์กันหมดแล้วว่าตำรวจมา
บ่ยังเอามาตำรวจเพราะว่านั่นแหละเฮาแล้วจังแก้เขาหาแหละแก้เขาหาแล้วเขาแป้งเขายัง
เฮ็ดบ่บันทึกกันก่อนได้ เจ้าเฮ็ดบ่บันทึกกันก่อนได้
แล้วยังว่าเจ้าเฮ็ดบ่บันทึกให้
บ่ยอมความเลยเอาตำรวจมาเลยตำรวจกลุ่มเลย
บ่มา มีหยังก็บ่ได้จะคอยว่ากัน มีหยังก็บ่ได้จะคอยว่ากันแต่ก็นะสิเท่าไรก็บ่ได้จะว่ากัน ก็เอาทางในมามันที่ยา
โอ้ยากแล้วบ่มีป้ายเฮ็ดนี่แล้ว
แต่ก็แล้วว่าจะว่าเนาะเนาะ
ชื่อ
นะแก้ไปหานั่นแหละมีหยังจะคอยว่ากัน
สมจิต
ทางอันนั่นเด้เขาอ้ายเพิ่นเด้ เจ้า
ถามทางนั้นก่อน
โทรถามเบิ่งบ่โทรเว้าเบิ่งทางนี้บ่ แม่ผู้เพิ่นเคยมีประสบการณ์ก่อนแล้ว
ได้สบาย
ลองเบิ่งเราเบิ่งเนาะ
โทรถามเบิ่ง
โทรถามให้เราเบิ่งเป็นอะไร ข้างหลังพุ่น
บ้านไหน
บ้านกุ้งใหญ่
ถามไม่ได้คือเรื่องรถข่อยก็หากระฮอดไล่หลังกันมาแหละ
ตอนแรกก็ว่าสิลงไปว่าสิไปแก้กระเป๋าว่ะกำลังว่าสิมุ่งหน้าให้พุ่นน่ะเลยโทรมามาเลยมาเลย ตกใจเบิดจักมันไปยังบ่ายนี่เอา
ได้ยินเสียง
ตอนแรกก็ตกใจอยู่
บ่อยากเบิ่งกันเขากัน อย่างดีเตียวอยู่มันเกาะตัวนี้
เฮ้ทางง่ายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ที่กัน
แกสวยมันสวยเลยเด้มันเกาะกัน
สาวมีนาเพิ่นกับผู้นั้นก็เห็นโพสต์ลงเฟซอยู่ซั่น
บ่เจ็บบ่เจ็บเฮาคอยขับเล่นรถเฮาบ่ได้ไว
คน
ชวนกันได้เนี่ยเรามาที่บ่
บ่คน
มี
คนตั้งไปนะแต่ว่าเพิ่นแซงเนี่ยวันนี้ข้างเพิ่นเกาะสินะ วันนี้คันเราสิดีพุ่นน่ะรู้จักบัดนี้จักอ้ายผู้นี้ จันตามรู้จักลงตกพุ่นน่ะก็เลยหากันไปเลยบาดนี้
เข้ามานี่
หากันมาลงกับผู้นี้อีกบาดนี้นะ
บัดพอเราคนทางแวงนี่บ่
เราอยู่บ้านปลาไหล
บ้านปลาไหลผู้
494 1934
ได้คือ
19
แล้วบ่หักบ่
เราคอยมาว่ากันส่งกันต่อฝ่ายนี้ สิคอยจ่ายไล่บ่หรือว่าเจ้าจ่ายไล่บ่หรือว่าสิแบ่ง6 4บ่สิแบ่ง
บ่6 4บ่6 4
มันเป็นหยังเจ้าบ่ได้เป็นหยังเด้
ค่อยขอน่ะตัดแนวนี้หน่อยหนึงเนาะเจ้าสิว่าแนวใดก็ สมมุติอันนี้จะตำอันนี้ ค่อยขอถามเจ้าหน่อยหนึงสมมุติว่าเจ้าตำค่อยตายค่อยตกคลองเจ้าปบแนวนี้
ບໍ່ວ່າແນວນັ້ນ.
ບໍ່ແນວນັ້ນແລ້ວເຈົ້າເກືອບຕຳຂ້ອຍ.
ຂ້ອຍລີເຈົ້າແລ້ວ ຂ້ອຍຍັງມາເກາະຕົງນີ້ນະ.
ມາເກາະທາງນີ້ ຄັນບໍ່ລົດມາທາງຫຼັງ.
ແລ້ວບໍ່ ສົມມຸດອັນນັ້ນອັນນີ້
ສົມມຸດຫັ້ນນະ.
ມີແຕ່ວ່າແບບວ່າ
ເຈົ້າວ່າ 64 ອັນນີ້ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮັບຜິດຊອບ
ມູນຄ່າເທົ່າໃດ ແປງລົດນີ້ນະແຫຼະ ແລ້ວເຮົາມາຄຸຍກັນ ເຈົ້າກັນຝ່າຍນີ້.
ຄັນເຂົານຳບໍ່ທັນ ສະແດງວ່າເຂົາຮັບຜິດຊອບເອົາເອງ.
ກໍບ່າວຈິດເພິ່ນນີ້ໄດ້ເສຍເອງແລ້ວແຫຼະນີ້.
ບໍ່ ເຮົາກໍຈອດຖ້າຢູ່ແລ້ວນີ້ລົດ.
ຈອດຖ້າ ທຳປົກກະຕິເຈົ້າເປັນຄົນຜິດ ເຈົ້າຕ້ອງລົງມາຫາເຂົາ.
ຖ້າບໍ່ຢູ່ພຸ້ນນະ.
ແລ້ວກໍເລື່ອງຮູ້ເລື່ອງລາວຢູ່ ຊິຈອດບໍ່ ຫຼືວ່າຊິໄປຫາຮ້ານລາ ເຂົາຊິອອກແຕ່ໂຮງໝໍນະ.
ອອກແຕ່ໂຮງໝໍກໍເຈົ້າຕຳໂຕນີ້ ເຈົ້າຕ້ອງອັນນະ ຮັບຜິດຊອບໂຕນີ້ກ່ອນ.
ແລ້ວຂ້ອຍກໍວ່າຊິຖອຍຄືນມາແລ້ວ ອ້າວ ພວກນີ້ກໍບໍ່ວ່າແນວໃດ ກໍຄືວ່າ
ບໍ່ເວົ້າແນວໃດເນາະ.
ຕີນເຂົາກໍແຕກ ຊິໃຫ້ເຂົາໄປໄດ້ຈັ່ງໃດ?
ອຶ້ງຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຊິໃຫ້ລົງຂວດປານນັ້ນ ເພິ່ນກໍຍັງຕົກໃຈຢູ່ແຫຼະ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຫຼີກ ຂ້ອຍກໍ ໂອ້ຍ ຂອງຂ້ອຍ
ບໍ່ຫຼີກ ຂອງແຕ່ວ່າໜີຊື່ໆ ເທົ່ານັ້ນ.
ບໍ່ ນີ້ຂ້ອຍກໍຍັງກັບມານີ້.
ເຂົ້າໃຈ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ສູ້ໄດ້ໂດນຫຍັງເນາະ. ເຂົ້າໃຈຄືຄົນໄດ້ນີ້ນະ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ສູ້ໄດ້ໂດນຫຍັງໃດ ແຕ່ວ່ານ້ອງນຸ່ງນີ້ໄປນຳແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຂຶ້ນມາອີກ. ຂ້ອຍກໍເບິ່ງຢູ່ ຂ້ອຍເຈົ້າຢູ່ວ່າຕ່າງຝ່າຍກໍຕ່າງໄປນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ກໍເບິ່ງກັນ ຊິນ້ອຍຊິຫຼາຍກັນນະ. ບໍ່ແມ່ນວ່າເຖິງຂັ້ນວ່າຊິ ໂອ້ຍ ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ຜິດ ກໍທຸກຄົນກໍຕ່າງຝ່າຍກໍຕ່າງໄປນຳກັນນີ້ແຫຼະ ຍັງໄດ້ຕາມກັນ.
ແຕ່ສຳລັບຄວາມຄິດບ່າວຕ້ານີ້ ຢາກໃຫ້ພໍ່ລາວວ່າເອົາລົດເຂົ້າທາງ ມັນເປັນຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ພໍ່ລາວຮັບຜິດຊອບເບິດນະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ.
ເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້
ແຕ່ວ່າ
ເດ້
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງເດ້
ກັບລົດເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເດ້.
ເລື່ອງວ່າໝາຍໂທດນັ້ນກະຢ່າກັນຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າ
ບໍ່ໄດ້ປັບ ພຽງແຕ່ວ່າຮັບຜິດຊອບໂຕນີ້ຊື່.
ເລື່ອງນັ້ນກໍແມ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງໃຫ້ຫຼຸດຜ່ອນກັນແດ່ເນາະ ແບບວ່າ
ແບບໃດນະ?
ຫຼຸດຜ່ອນມັນຍັງບໍ່ຮູ້ຮອດລາຄາຊ້ຳ.
ເວົ້າພື້ນ
ຍັງວ່າຕ້ອງເອົາເຂົ້າຮ້ານຊະກ່ອນ.
ເອົາຊ່າງແລ້ວ ໄປ
ຕ້ອງເອົາເຂົ້າຮ້ານຊະກ່ອນ.
ເບິ່ງຊິເທົ່າໃດເທົ່າໃດກໍໄດ້ນະ.
ໄດ້ເບີຜູ້ຕິດຕໍ່ອັນມາໄດ້ບໍ່? ບໍ່
ແລ້ວກໍເພິ່ນ
ໜັກເລີຍ ເຈົ້າຕຳຫຼວດມາຄ່າແທ່ງກໍເອົາແລ້ວ 2-3 ແສນນີ້.
ບໍ່ເຮັດຫັ້ນ ກັນໄປວ່າກັນ
ເຮົາໃຫ້ຄວາມຄິດແບບສະບາຍ.
ແບບສະບາຍ ເອົາເອີຍ ມັນ
ຄຸຍຕົກລົງກັນເນາະ.
ມີຄອຍລົງຈຳວັນໄວ້
ລົມກັນ.
ໂອ້ລົມກັນແບບຄືເຈົ້າອອກຈາກນີ້ໄດ້ໄປລົມກັນຢູ່ຮ້ານແຫ່ງດີ.
ນັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າ
ເພາະວ່າມັນໜີຈາກເຫດນີ້ ເຂົາມາກໍໄດ້ ກໍວ່າ
ແມ່ນ ຕ້ອງລົງມາໄລ່ ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ຕິດເບີລົດລາກນະ.
ລົດລາກເອື້ອຍບຸນຍັງບໍ່ນັ້ນ.
ມີແລ້ວໃນຊ່າງຮ້ານມີແລ້ວ ລົດລາກ
ໃໝ່ເລີຍ ໄປຍັງປ່ຽນລໍ້ໃໝ່ເລີຍ ໄປຍັງ
ຊິຕິດໄດ້ບໍ່ລະ?
ເອົາ ມັນເປັນຫຍັງ
ເຈົ້າບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ
ຕິດໄດ້ຢູ່ ເປັນຫຍັງດອກ.
ໄປ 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 ປອດໄພແລ້ວ ບໍ່ຕາຍແລ້ວ.
ຄືເຮົາວ່າແລ້ວເລື່ອງ
ຢູ່ດີມີແຮງ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂຊກດີ ໄປຄ່ອຍມາເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາອັນນັ້ນມັນໃສ່ນະ.
ຈັກ ບໍ່ມີລົດຈັກທາງໜ້າກໍມີແລ້ວ.
ເຈົ້າກໍບໍ່ຄວນແຊງ ທາງໂຄ້ງຮູ້ຢູ່ວ່າລົດມາກໍຍັງແຊງ.
ກໍບໍ່ຮູ້ແລ້ວເນາະ.
ຢູ່ນີ້ເນາະ ເອົາດຸໄດ້ຢູ່ນີ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ເອົາຕະຫຼອດ.
ທາງໂຄ້ງ.
ແຕ່ວ່າພໍແຕ່ວັນກິນອີ່ມ
ແມ່ນ
ບໍ່ຕາຍ. ເຈັດແປດຄົນແລ້ວນີ້ລົງ.
ໂອ້ ໝ່ອງນີ້ໄດ໋.
ໝ່ອງນີ້ເອົາດຸ ແຕ່ຫັ້ນມານີ້ ຢູ່ຫັ້ນກໍບ່ອນຕູບນັ້ນວິດແລ້ວ.
ໂຄ້ງເນາະ.
ຕະກີ້ວ່າຕູບມັນກໍດຸ ມັນເປັນປ່າເດ້ ຢູ່ນີ້ເອົາດຸ ເຖິງຂັ້ນກະດູກຂ້າງຫັກສອງເທື່ອຢູ່ນີ້
ເນາະ.
ເຈັດແປດລາຍນະເນາະ.
ຫຼາຍລາຍແລ້ວເນາະ.
ຍັງບຸນ
ລົດໄຖເຊັ່ນຊິມີໃຜແຊງລົດໄຖກໍຍັງລົງແຕ່ຄອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເພື່ອນເຂົານັ້ນຕາຍ
ເລີຍກວ່ານີ້ເນາະ.
ລົດປີນນະ ຕີນຕັ້ງຕາຍ. ຢູ່ນີ້ເອົາດຸ ລົດຈັກ ລົດຈັກຢູ່ນັ້ນກໍໜັກ ຊົນອັນນີ້.
ຮະ ເນາະ
ສຸດເລີຍແຫຼະ.
ມາຕຳຕົວນີ້ ມັນງ່າຍໄປເລີຍເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຕີນແຕກເນາະ.
ມັນບ້ຽວ
ແຕກເລີຍ.
ນີ້ ຂູດມາຕັ້ງແຕ່ພີ້ໄດ້ນີ້.
ບໍ່
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຈໍ້ໆໄດ໋.
ແມ່ນຢູ່ພຸ້ນໄດ໋ ເພິ່ນອັນນັ້ນນະ.
ໂອ້ ຫາກັນຍາວມາເລີຍເນາະ.
ແສດງວ່າຫັກເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ຢູ່ກາງລຳນີ້.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ກາງລຳຈັ່ງນີ້ ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນລຳໂລດ.
ຕົ້ນລຳເລີຍ.
ຂູດມາພີ້ໄດ໋.
ຫາກແຜນີ້ມັນບໍ່ນັ້ນ ເຂົາເຈົ້ານັ້ນຢູ່ ເກັບໄດ້ຢູ່ຊ່ຳ ຕົວນັ້ນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ນີ້ລາວແຫະມາແຕ່ພີ້.
ຈັກໄປ
ມັນ
4-5,000 ບາດ
6,000 ຕີເຂົ້າຕົວນີ້ ຕົວນີ້ມັນໝຸນ
ເນາະ ມັນບ້ອມເຂົ້າໄປເລີຍ
ບ້ອມເຂົ້າເລີຍ.
ສີມັນແຕກເລີຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າ ໂອ້ຍ ສ່ຳນີ້ຂ້ອຍຊິຂູດ.
ແຕ່ວ່າຊິເຄາະຄືນມາຕົວນີ້ນະ.
ແຊງແລ້ວເລີຍເຫັນລົດຈັກຂ້າງໜ້າ
ເບິດທາງເລີຍ.
ເອົາ ຕອນນີ້ກະທາງບໍ່ຈິດບໍ່ຕ້າກຳລັງຊິພາກັນປ່ຽນລໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລົດເດີ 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 ວ່າແຊນ.
ໂດຍ ໂດຍ ແໜ້ນຄັກແລ້ວບໍ່ ບໍ່ຈິດ? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມີເດ້ພວກນີ້ນະ ບໍ່ມີ ຄັນຕີນເປັນທີ່ນັ້ນມັນຮຽບຮ້ອຍໂລດ ຈັກຊິຫາໃຜໄດ້ກ່ອນ. ຮະ? ບໍ່ມີຂອງຂ້ອຍນະ.
ດຽວມີເຄື່ອງອຸປະກອນພ້ອມ ມີເບິດເລີຍເນາະ.
ຫັນເບິ່ງ.
ຫັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ນີ້ຄືໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ນີ້ຄືບໍ່ຄ່ອຍ
ສຳລອງກໍບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ຢຽບເອົາ ຂຶ້ນຢຽບເອົາ. ແຮງຍັງບໍ່ເຖິງ.
ອອກບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວແສນກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຖືວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນຄຸຍກັນອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ລົງບົດບັນທຶກອີ່ຫຍັງຄັກແນ່ ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນຕຳຫຼວດມາ ມີແຕ່ວ່າທາງເພິ່ນຜູ້ຜິດເພິ່ນຍອມຮັບ ເພິ່ນຮັບແບບວ່າເຄຍກັບບ່າວຈິດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຕິດຕາມນຳກັນ ແຕ່ວ່າຄັນມາກໍຊິເວົ້າໄປຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັບຕຳຫຼວດເນາະ ມີແຕ່ວ່າຄຸຍກັນເອງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໃຈກັນເອງ ຮັບຜິດຊອບໃຫ້ ແລ້ວກໍຖືວ່າໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກໍດີແຕ່ວ່າຄົນບໍ່ເປັນຫຍັງ ພີ່ນ້ອງກໍດີໃຈນຳແລ້ວເນາະ ທາງບ່າວແສນກໍໄດ້ຕົກໃຈເບິດ ທາງບ່າວຈິດໂທມາກໍໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ດຽວກຳລັງປ່ຽນລໍ້ລົດ ແລ້ວກໍຈະເອົາໄປຮ້ານຊ່າງ ຕິດຕາມເບິ່ງກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.